นี่ โอ้ยนอแม่นี่ละนอเพิ่นจังว่า ว่าแม่นโตกันดาษ เขาปัดแห่งกระดอก ว่าแม่นโตคอหมอ เขายังขึ้นดอกขี้คอหนึ่ง ถืกแท้นอโบราณเว้าว่าปลาหมอตายเพราะปาก ขี้คันคากตายย้อนโปหมากพร้าวน้อย โอ้ย งมไม่ออกบ่ว่าอีกหนึ่ง ว่าโตไข่เขายังโต ว่าโตโกเขาแหงงาม เขานั้นบัดแหงคอง ว่าเจ้าของเก่งกาดอกแหงท่าแกนกายุงหนึ่ง ว่าโตตรงเขาแหงยอง ว่าโตยองเขาแหงยองดอกนี้ยอง ว่าตั้งแต่เขาหนา โตแหงมืดแปดด้าน อยากไกลหน้าอยากแล่นหนี มาเสียที่ดอกเด็กน้อย พอปันโดนถอนงอก คิดว่าออกทอกบ่พอ ตัวออกบ้าแต่ส่วนตัว ตีว่าเขานั้นโง่ ตัวเองโง่เต็มประดา อยากให้มากะยังไคกว่าอยากให้เด็กน้อย คะแนนเขาได้เต็มร้อย คะแนนโตได้ไข่หาน สิเอิ้นว่าอาจารย์ กะบ่หันว่าสิเอิ้น บ่หันท่าว่าต่อรอง ลาคำเอ้ย เฮาสองคนพ่อโยนี่ ข้านี่โง่จริงๆ บ่มีลิ้นมีลาย อ่อนคะแนนเสียแต้ม ขอแถมมืออีกสองโปว่าโตดีเว้าความแม่น เอานี่ไอ้โศกแค้นบอกความเว้าดอกแห่งตอมเนี่ย โอ้ นางเงิดงอง เป็นนางเงิดอัศจรรย์มาเด้น้อง เฮานี่เป็นคนหลงกะพองพันปัญญาโต เว้าบ่รู้ตามา ตาเลือเห็นเสียท่า เธอนั้นมีปัญญาเวทเศษจริงแท้แท้ บ่ขอแพ้บ่อาจเทียน เฮานี่เพิ่งสิรู้เรื่องดอกในเรื่องการตาย ยิ่งเหลือใช้เวลาหมดบ่อาจขึ้นมาได้ ลาคำเอ๋ย บ่ได้เบิ่งสิรู้ดอกในเรื่องการตาย ยิ่งเหลือใช้เวลาหมด บ่อาจหัวรกเกินคง พอนี่หลงจนตาปาง ตาฟางจนเมื่อมืด เปิดบ่เห็นเกียรติหมอ โอ้ย งมน้ำตึกแต่หอย ตึกแต่หอ ย เอานี่เป็นผู้น้อยบางแม่อ่อนในอมมือ อย่าโสเดอคนเมาอย่าโสซาดอกคนบ้า ขอคุณารกจาแจ้งแถลงกันบอกเหตุบางแน่เออเจ้าเป็นเชื้อชาติชั้นออกมาแท่ตั้งแต่ใส หรือประเทศประทอนไทยเสด็จวันนอกลงมา หรือว่าเทวดาการลวงลงมาตั้งแต่ ปัญญาไว้โลกเออลำเกินคนมนุษย์โลกโศกพระรายจังได้พออดจาเบา แม่นว่ามาแล้วล่ะนะ ลา คำเออ โอ้